มันกด พี เค สามคนได้ด้วยเหรอ
สี่คนก็ได้
จริงเหรอ
เมื่อได้พบเอาพี่มินเข้ามาได้ปะ เขาไม่ไอ้ส่งโจรแต่ใจอ่อน
คือ
หน้าดำจังวะ
อยากได้
ดูสิว่าพี่เคเป็นอย่างนี้
พี่มิน เลยแต่งมาเป็นเพลงให้มันบรรเลงแนวเพลงอินดี้
มาประวังเย็น
หมดทั้งใจที่มียกให้พี่มีนพบนามสกุล
อันห้าคนดูนะคะว่าดิฉันเป็นแบบ
มาเธอสิหักหักหรือเธอบอกมักหักท้องไปสมัครคักทั้งใจบอกกูลูก
ศูนย์ครับทุกคน ทำไมสุด
ฝากเพลงนี้ลมโชยถอยรังนี่ไงทุกคนจะได้ไม่ต้องแย่งกันดูว่าจะไปดูใครดี
ว่าคุณปวด
โอ้ไปในใจนี่ไงดูด้วยกันเลยสี่คน
พี่มีนับถอยหลังค่ะ
มาร์คมาร์คเพิ่มสมภพมาที่ค่ะสมภพ
ทำไมอ่ะ โอเคสาม
โอ๊ย โอ๊ย
กันมาไอ้สิหามันไม่พอ
สาม
ก็ทีม
สอง
ใจเจ้า
หนึ่งแล้ว ทำไมอ่ะ
ฝากคำให้ลอยลมล่องไปพร้อมกับความห่วงใยจากใครคนหนึ่งมาร์คเพิ่มสมภพมาที่
ยังเพิ่มได้เหรอสมัย
ขอให้เจ้าจะ ได้เพิ่มเพิ่มสมภพมาอยู่ฝั่งมาร์คอะ
อ๋อนี่คือฝั่งนี้เหรอ
ขอบคุณพี่นัตตี้ค่ะ
จะไม่ทราบขาดชีวิต
ขอบคุณพี่อิน
อ๋อมา
ใจ
เอาใช่ไหมไม่รู้ใครเปย์อะไรมาไม่รู้
อ๋อมาร์กอยู่คนเดียว
แต่ ใช่หนูไม่รู้ใครเปย์ใครนี่
เออใครไม่อะไร
ของเราสีอะไรอ่ะ
ดูไม่ออก
นะ
ไม่เคยเรียน
อะไรนะเธอ
ขอบคุณน้องเบสค่ะ
เม็ดงาเม็ดงาเปย์ใครอ่ะ เม็ดงาเปย์พี่มีเนาะโอเค
อ๋อมันจะขึ้น สามรุ่มหนึ่ง ฟังหน่อย
นับถอยหลังสามสองหนึ่ง
ใจ
สาม
มาร์คมาร์คจะนอนอยู่แบบนี้ไม่ได้
สอง
ไม่ได้บล็อกเบอร์จ้าไม่เคยบล็อกเบอร์นะจ๊ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
เพื่อนนับแล้วนับรอบสองแล้วนะ
บอกแล้วกูไม่เคยบล็อกเบอร์นะ
ไม่มีใครเปย์น้องเลยอุ้ยมังกรใครได้มังกรใครอ่ะใครได้มังกร
พี่มีนเหรอ
โอ้โห
พี่มินจะร้องไห้พี่มินจะร้องไห้นะเนี่ย
พี่มีเนาะ
พี่จะร้องไห้แล้วทำไมเปย์เยอะจัง ขอบคุณน้องโฟนนะคะขอบคุณมังกรจากน้องโฟน
ช่วย ว่าเราตัวไม่ถึงเราก็ต้องช่วยกันนะ
ตัวเองอ่ะได้วันละห้าดาวหนูก็ได้วันละสามดาว
ใช่ก็รู้แหละว่าโฟนเขาจีบพี่มีนอยู่
ไม่จริงค่ะ
เอา อย่างนี้นะ
<laughs> มายิ้มอะไร
พี่เหรอ อ๋อ อ๋อเฟิร์นจีบพี่มินจริงเหรอ แล้วหน้าตาล่ะหน้าตาเนาะ
ขอบคุณน้องโฟนนะคะน่ารักจังมาจุ๊บหนึ่งทีเร็ว
เออมึงไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะอะไรนะ
อุ้ยเบสอุ้ย เบสโคตรเบสเลยเบสโอ้ย โอ้ยโฟนมีนจงเจริญ
มา
มามา
ชงชงชงโฟนมีนโฟนมีน
โอ้โหตอนนี้โดนแบบโดนไม้พายฟาด
โอ้โหตอนนี้โดนแบบ
สิบดาวนะเว้ย
หัว คนมีดู
มามา โอ้ยพี่บอยขอบคุณครับ
พี่ดำจังพี่เหรอ
เอา
ขอบคุณห้าดาวนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
โล่อะไรวะ
พี่นัทพี่นัตตี้นี่แกเปย์ใครอ่ะ เปเปมาร์กเหรอ ใช่ไหม พี่นิตตี้
มาร์คมาร์คเพิ่มสมภพมาที่
นัตตี้อะไร พี่มินคืนอะไรคืนอะไรหรอ
ชนะแล้วเห็นไหมเอาอีกสักรอบไหม เอาอีกสักรอบไหม
มาร์คเพิ่มเพิ่มสมภพมาที่
ขอบคุณนะ
กูจะถึงห้าดาวแล้วเนี่ย
ขอบคุณนะที่รักทั้งสอง
เอาแล้วไตเติ้ลไปไหนอะ
ว้าว เฮ้ยวันนี้โฟนมาแล้ว
ขอบคุณ
หาเล่นว่าเราอะ
ของโฟนอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
มาร์คเพิ่มสมภพมา
เอา
อืม
เออคนมันเยอะมันส่งเรียงอ่ะ
อย่าแซวเยอะนะคะทุกคนอย่าแซวเยอะ
พี่มินออกหน่อยพี่มินออกหน่อยออกไปคุยกับโฟนหน่อยแล้ว
โอเคค่ะ มันออกยังไงอ๋อ ออกไม่เป็น
ให้สมายกดออก
กดออกยังไงอ่ะ
เราชื่อฟ้านะ
คือน้องก็ออกไม่เป็นเหมือนกันพี่
มันออกยังไงอ่ะ
ครับ
กดไปตรงข้างล่าง
อันนี้มันปิดไลฟ์